วันนี้ทุกคนเรามีเป็นรถกระบะ สุดแสนจะประหยัดเลย รถทำมาหากิน Toyota Vigo สองจุดเจ็ด เบนซินนะ รายละเอียดสวยพร้อมน่าใช้เลย ตัวนี้เป็นแก๊สสองถังลงเล่มเรียบร้อยเป็นตัว ซี เอ็น จี สุดแสนจะประหยัดใครที่กำลังมองหารถกระบะไปใช้งานนะ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยตอบโจทย์มาก มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นโฉมหน้าแชมป์ รายละเอียดสวยเลย ไฟหน้า รายละเอียดดี ตัวนี้เนี่ยเป็นล้อกระทะใส่ครอบแม็กให้เรียบร้อยเลยนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง ดอกยางดีๆเลย ดูดอกยางได้ สภาพสวย ตัวนี้ รายละเอียดน่าใช้ ดอกยางดี ภาษีหมด ปี หกเจ็ด อย่างที่บอก สำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Hilux Vigo สองจุดเจ็ด เบนซิน ตัว ซี เอ็น จี โล เอ่อ ซี เอ็น จี สองถังลงเล่มเรียบร้อย สุดแสนจะประหยัด ใครที่กำลังมองหารถกระบะไปทำงานนะ บอกเลยว่าคันนี้ไม่ผิดหวังสนใจก็ทักมาสอบถามรายละเอียดได้ที่แพรนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม เก้า หนึ่ง แปด สี่ สี่ ตัวนี้เนี่ย ภายในไม่ช้ำนะทุกคน ประวัติดี รายละเอียดพร้อมใช้เลยสำหรับตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะ หนัง สภาพดี ไม่ยุบ นั่งสบายแอร์เย็น คันนี้เนี่ยไมล์วิ่งประมาณ สองแสนนะทุกคน วิทยุเดิมโรงงาน แก๊ส ซี เอ็น จี ตัวนี้เนี่ย แอร์เย็นเจี๊ยบเลย สภาพดี ตัวนี้มาพร้อมกับหลังคาสูง เอ่อ สองเมตรสิบนะ ตัวนี้เป็นหลังคาสแตนเลส นี่ พร้อมบรรทุกหลังคาลงเล่มเรียบร้อย ตัวนี้เนี่ยมีขอนรอง เอ่อ รองล้อมาให้ด้วยนะ สองก้อน ภายในพร้อมบรรทุกได้เลย พร้อมทำงาน รายละเอียดดี ตัว แก๊สเนี่ยจะ เป็นสองถัง นี่อยู่ใต้ท้อง ก็จะหุ้มมาเรียบร้อย ปิดแผ่นรองเรียบร้อย ตรวจสภาพได้ รายละเอียดน่าใช้ มีกันชนท้ายให้ด้วยนะทุกคนสำหรับตัว ซี เอ็น จี คันนี้ Vigo สองจุดเจ็ด ซี เอ็น จี ตัว J เบนซิน แก๊ส ซี เอ็น จี โรงงานคันนี้นะ สามารถซื้อสดได้ไม่บวกแวตเพิ่มนะทุกคน สภาพดี สนใจก็ทักมาต่อรองมาคุยรายละเอียดกันก่อนได้ ใครที่กำลังมองหารถกระบะ สุดแสนจะประหยัดไว้ใช้งานทำมาหากินนะ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน สภาพดีมาก เครื่องเดินเรียบนะ รายละเอียดสวยเลย คันนี้เพิ่งเข้า ฝ้าเพดานไม่มีตำหนิ ภาษีไม่ขาด เอกสารชุดโอนพร้อม ประวัติดี รายละเอียดน่าใช้ ตัววีโก้คันนี้ ใครสนใจก็ทักเข้ามาคุยมาสอบถามรายละเอียดกับแพรก่อนได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของห้องเครื่อง เรามาดูต่อในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะทุกคน ตรงนี้เลยคานเลขชัดทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะ เครื่องเดินเรียบดี ตัวแก๊สไม่มีสะดุดนะ ตัวนี้ประหยัดมาก เป็นตัว ซี เอ็น จี สองถังนะทุกคน ตัวเบนซิน แก๊สลงเล่มเรียบร้อย สภาพดีพร้อมใช้งาน รายละเอียดน่าใช้เลย ใครที่กำลังมองหารถกระบะ สุดแสนจะประหยัดนะ คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มาก สภาพดีรายละเอียดสวย ตัวเครื่องไม่มีผิดหวัง นี่เลย ตัวนี้เนี่ยเป็นรถปี สิบสาม แท้นะ ให้ดูเพจได้เลยนะ นี่เพจปี สองพันสิบสาม เดินดีไม่มีสะดุด สำหรับ Toyota Hilux Vigo สองจุดเจ็ด เจ ตัว Single Cab คันนี้นะทุกคน เป็นรถปี สองพันสิบสาม ติดแก๊ส ซี เอ็น จี มา สอง ถัง ลงเล่มเรียบร้อย รายละเอียดดีน่าใช้เลยสุดแสนจะประหยัดภาษี หกเจ็ด เอกสารชุดโอนพร้อมราคาเนี่ยแพรเปิดขายอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าท่านไหนสนใจนะ ติดต่อสอบถามแพร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม เก้า หนึ่ง แปด สี่ สี่ วันนี้แพรต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ